ทำไมตอนอยากคบดูแลเราดี แต่พอได้คบกลับทำเหมือนเราไม่มีตัวตน
เอาอีกแล้ว
<chuckles>
ผมว่าช่วงแรกๆเรามีอะไรให้เรียนรู้กันเยอะ
อืม
อยากรู้จักกันเยอะ
อา
อยากจะทำนู่นทำนี่ด้วยกัน
อืม
เพราะเราไม่รู้จักคนนี้มากพอ แล้วเราเต็มไปด้วยความตื่นเต้นที่อยากจะรู้จักเขาไปเที่ยวไปกิน
เออ อา
สิ่งที่เราไปด้วยกันกับเขาก็ยังเป็นที่ใหม่ๆ ที่ที่ไม่เคยไป
อา
รสชาติใหม่ๆ แต่พอเวลานานวันเข้าอ่ะที่ที่เราเคยไปก็ไปซ้ำแล้ว
อืม
กินก็กินร้านเดิม ในความหมายของผู้ชายก็รู้สึกว่าขี้เกียจออกอ่ะก็ไปมาแล้ว
อา พูดมาแต่ละอย่างนี่ผู้ชาย แม่ง ดูแย่มากเลย <laughs> แต่เป็นจริง ๆ อะ ปัญหาส่วนใหญ่นะของผู้ชายอะ ก็คือความปล่อยปละละเลยนี่แหละ
ผู้ชายบางทีอ่ะมันรับจนเคยชิน รับจนรู้สึกว่านี่คือเรื่องปกติที่เราควรได้รับจนปล่อยปละละเลย ผู้ชายอ่ะพร้อมที่จะทำในสิ่งที่ผู้หญิงต้องการทั้งหมด แต่ว่าบางทีผู้หญิงก็มีความคาดหวังว่าผู้ชายควรจะคิดเองได้ <laughs> ว่าพากูไปเที่ยวได้แล้ว ซื้อของมาเซอร์ไพรส์กูบ้าง
อา
หรือบางอย่างเล็กๆน้อยๆทำไมคิดเองไม่ได้ ผู้ชายมันโง่พี่
<chuckles> ใช่ ผู้ชายมันคิดอะไรไม่ค่อยทันนะเว้ย เอาจริง ๆจะไปบอกให้ผู้หญิงเขาเข้าใจอย่างเดียว
เออ
เราก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะ <chuckles>
ใช่ใช่
ผู้หญิงอะต้องการอะไรอะขอให้บอก แต่ผู้หญิงเขาก็จะรู้สึกว่า ถ้าให้ต้องบอกมันก็ไม่มีค่าแล้ว สิ่งที่อยากจะให้ทำให้ ถ้าทำเองอะมีค่า แต่ถ้าต้องบอกอะมันไม่มีค่าแล้ว
อืม ก็พูดตรงๆว่าบางทีผู้ชายมัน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 คิดได้แค่นี้
<chuckles>
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายที่ดีเนี่ยเขายอมทำทุกอย่างที่คุณต้องการเลยนะ
เขายอมทำไง แต่บางทีเขาคิดเองไม่ได้อะเขาเราต้องบอกเขางั้นน่ะ
ใช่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 บอกไปเลยทำนู่นทำนี่นู่นนี่นั่นบอกไปเลย
เออ
แต่ว่าผมเข้าใจนะบางทีมันไม่โรแมนติกอ่ะมันดูแบบเหมือนคนไม่รู้ใจกันอ่ะ
เออ อา